สวัสดีพี่น้องสบายดีสุขทุกคนก่อนสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพง พบพ้อกันเสร็จเก่าเช่นเคยพี่น้องกับช่องน้องมวย วันนี้พี่น้องปู่บอยเพิ่นพาทีมงานไปบุกพี่น้องไปบุก บ้านพ่อลูกหก สิเป็นจังใดพี่น้องก็ไปรอลุ้นรอชมกันว่า แต่หนทางนี่ติโคตรโหด มีแต่คุ้มแต่ต่อพี่น้อง มาแปดคนพี่น้องเอ้ย ส่วนน้องหมวยเพิ่นก็บ่ได้มานำเฮาดอกพี่น้องเพราะว่าน้องหมวยเพิ่น อยู่นำ แม่ย่า หรือว่าแม่ของบ่าวฝั่งลาวหั้นแหละ เฮาบ่อยากให้เพิ่นอยู่คนเดียวเนาะ ก็เลยให้เพิ่นอยู่ท่า หนทางก็บ่ค่อยดีดอกพี่น้องเอ้ย อันนี้ถ้าเฮาขี่ไปสุดทางนี่ก็สิเป็นทางดำพี่น้อง เข้าในเมือง น้องมีด บอต้าเป็นได หนทางโคตรโหดเนาะ ขนาดหน้าแล้งนะนี่ ภาพบ่ชัดบ่คมจังได๋ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันแดดจ้าเกินพี่น้อง เฮาก็ อยากให้พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศเฮาก็เลย สบายดีป่าลุงมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ที่บ้านพ่อลูกหกพี่น้องเอ้ย เฮามาบัดปั๊บเพิ่นเกี่ยวข้าวเฮาก็สิได้ลงเกี่ยวข้าวซอยเพิ่นต่อพี่น้องแต่ก็เกี่ยวก็บ่ครบกันว่าซั่นทีมงานเฮาก็มาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พากันบุกป่าบุกดงมาแล้วก็น้องมีดพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่ะลูก
กำลังมาแห้งตอนนี้
ว้า
<laughs> น้องมีดกำลังมาแห้งพี่น้องเอ้ย
<laughs> มาแห้งใช้ซะบ่ควันบ่ควันน่ะน้องมีกำลังมาแห้งว่าซั่น
แม่นน้องมีดเพิ่นกำลังมาแห้งนะพี่น้องเอ้ยช่วงนี้
มา มาแต่บ้านหลังเขียวแห้งไปเลยไว
อย่างงี้แบบคู่จิ้นกับน้อง
ฮ่า ฮ่า
น้องหยัง
ฮ่า
น้องเยี่ยม
น้องเยี่ยมไปเลย
<laughs> เป็นจังใดน้องมิตร
ฮะ
เป็นจั่งใด
มันเป็นอะไรเหรอไปเลยตื่นเต้นนิดหน่อย
ตื่นเต้น <laughs> ก็ขอบพระคุณผู้ใหญ่หลายๆที่ support เพิ่นเนาะ
แม่น
support น้องมิตรเพิ่น
support น้องมิตรไปเลยพอได้แต่ค่าบัตรเติมเงินไปเลยน้องมิตรก็ดีใจแล้วได้สามีกัน
แม่น
ใครกว่าบ่ได้ใครกว่า
อย่างเงี้ยว่าหนทางอันบ้านน้องเยี่ยมจะสิเป็นโศกเป็นเหวว่าซั่น
<laughs> แม่นจะจะไปคุ้มไปเลยมีแต่คุ้ม
โอ้ย
ทางเปื้อนแห้งไปลุงเอ้ย
ไปกับบ่าวต้าบ่
แม่นไปกับบ่าวตา
บ่าวต้าพาไปพี่น้อง
จะไปได้ไปลุงไหม
น้องแค
น้องแคนไปเลยบุกมาแทงหน้าน้องแคนจ้ะ
น แม่น
กินข้าวเที่ยงกันยังก็บ่
กินกับผัดหมี่
พัดหมี่โอ้
พัดมี น้องแคนเลขมื้อนี้สองหยังน้องแคน
ว้าย
ฮะ
ไม่เอา
บ่ออกเพิ่นว่ามื้อนี้
บ่ออกเพิ่นอ่ะเพิ่นฮู้อีก
เพิ่นฮู้พี่น้องเลขบ่ออกมื้อนี้รอไปมื้อใหม่เด้อเพิ่นว่า
หากหนังสือน่ะบ่ได้เรียนหรอกเพิ่นอันนี้บ่ทันเรียนซะ
ยังบ่
ยังเจ้าบ่ทันเรียนเด้อเนาะยัง
มักลาอยากเฮียนอยู่บ่
อยากเรียนอยู่ฮะอยากเรียนอยู่อยากเรียนเมื่อได้สัตว์สิไปโรงเรียน ได้แล้วสุดของโรงเรียนน่ะได้แล้ว
ได้แล้วรถ
เมื่อได้สิไปของโรงเรียน
รถจักรยานได้ได้แล้วบ่ได้แล้ว
เมื่อได้เจ้าสิไปโรงเรียนบ่ฮู้แล้วสิได้เข้าโรงเรียนซะบ่รถไฟนี่
เฮาก็มากันแปดคนพี่น้องเอ้ยทีมงานเฮา
ทีมงานไปลงไง
หากันมาแต่บันดอนมาควันไกลมาแล้วก็บุกเลยพี่น้อง
เอา
มาบุกมากับปู่บอยเลยบัดนี้เฮาก็บ่ทันพักผ่อนดอกเฮาก็กลับเมื่อบันดอนเมื่อเกี่ยวข้าวซอยพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าหรือว่าพ่อตาหั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อ๋อของไอ้หมวยบ่
พ่อของน้องมวย
อ๋อ
ไปห้ามื้อหรือว่าหกมื้อเฮาก็จำบ่ได้สิประมาณ
มาควันจน เหลือแต่กระดูกคนเลย
แม่นพร้อมลงขนาดเลยพี่น้อง
พร้อมลงกันนะมาถ้าจอยจนลง
ลงสาวจ่อยลงว่าอ้าวบ่คนไปเฮ็ด
บอกควัน
ไปเฮ็ดอันใดว่าซั่น
จะไปเห็ดจะไปเห็ดอะไร
แม่นแต่แท้บ่คน
อาจารย์
ไปโหลดหุ่นพี่น้องเอ้ย
ไปโหลดหุ่นว่าซั่นบ่ขวัญน่ะอัน
แม่น
หุ่นบ่ดีซั่นก็เลยไปโหลดหุ่นซะ
หุ่นบ่ดี
ซั่นก็ได้ไปลูกเอ้ย สะจ่อยก็
นี่
บ่ขวัญไปเฮิงโพดสะจ่อยก็คิดฮอดว่าซั่นฟ้า
เพิ่นคิดฮอดบ่ ได้ยินว่ามี
สะจ่อยก็คิดฮอดอยู่ซั่น
มีการสลองกันว่าซั่น
แม่นเสียดายบ่ขวัญบ่อยู่
สลองยังน้องมิตร
สะจ่อยสลองไปลูกเอ้ยสลองอันเพิ่นได้รับเงินเดือนบ่บ่
โอ้ยดีใจนำเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ยได้รับเงินเดือนแล้วสาวจ้อย หมูหาโลได้ยินว่าป้าก็หาเออ หมูหาโลแล้วก็เป็ดหาโตแม่นบ่
แม่น
เป็ดหาโต หนองแคน <laughs> บ่ได้ลงเกี่ยวข้าวบ่ล่ะ
เจ้าเกี่ยวข้าวเป็นอยู่
เป็น
เป็นไปเกี่ยวให้เบิ่งดูฮะ
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวเจ้าได้สะ
เกี่ยวบุญ
เกี่ยวมันพ่อเจ้าได้สะ
เกี่ยวช่างเลย
อ่ะเกี่ยวก็เกี่ยวลองเบิ่ง เขาเจ้าว่าเกี่ยวเป็น
ส่วนทางนี้พี่น้องเอ้ย
เบิ่งสิไปกิน
เพิ่นคู่คุยกันยังพี่น้อง อ้าวแม่น้องมินนี่
สวัสดีพี่น้อง พี่น้อง
น้องแคทได้ยินว่าสิไปกินเตี๋ยวว่าซั่น
อ้าวยังบ่ได้เลิกล่าอยู่
สิเรียกบ่เฮ้ย เออเฮ้ยบอกคนสิเรียก
อืมสลอง
เฮ้ยบอกคนสิเรียกเขาแสดงกันเนาะ
สลองยังพี่น้องบ้านนี้
เออ
บอกคนยังบ่ฮู้เรื่องเลยพี่น้องยังหัววิ่งวิ่งวิ่งอยู่
สลองได้ลูกผู้ชายสลองมาโลด
เฮ้ย ฮักลูกผู้ชายพี่น้องเอ้ยบอกคนก็
ต้องสลอง
ไปเอ็กเบิ่งพี่น้องบ่แม่นไปเอ็กซเรย์ เป็นผู้ชายพี่น้องเอ้ยดีใจหลายๆ
ให้บอกควันสลองก่อนพี่น้อง
น้องแคทว่าให้บ่าวขวัญสลองนะ
เพราะว่าบ้านถ้าอยู่ใกล้นี่แบบเวลา
ข้าเมื่อพี่น้องข้าเมื่อเพิ่นสิเรียกเพิ่
อืม แบบ
น
บ่าว
ว่าขั้นเฮาได้เกี่ยวเขาแล้วเฮากับบ่ได้มาฮะเด้ต้องสลองไว้ก่อนเฮาสองคนน่ะ
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ย ปู่บอยเพิ่นว่าให้บ่าวขวัญเกี่ยวข้าวกับพ่อลูกโคกก่อนว่าซั่น
อ่ะเฮ้ยบ่เว้าไรห่าง
บ่ทันให้ไปฉลองปู่บอยเพิ่นว่าให้ไปเกี่ยวข้าวอยู่กับพ่อลูกโคกซะก่อนว่าซั่น
เฮ้ย
โอ้ยว่าซั่นโอ้คือสิบ่ได้กินเลยแหละ อันยังเกาะซื้อยังเกาะอันนี้
ณัฐวุฒิค่ะ
เออณัฐวุฒิ
โอ้ยพี่น้องณัฐวุฒิพี่น้อง น้องณัฐวุฒิอุ้ย
บอยตั้งชื่อให้ใหม่
ดื้อกระดอจอมแสบเลย
บ่ได้อยู่ซื่อๆสองเดือนได้นี่นะ
น้องแคทเห็นจนแบบบ่อยากปาว่าซั่น
สิขโมยลักอุ้มเมื่ออยู่พี่น้อง
อยากได้
อันลักอุ้มเมื่อเลี้ยงหายดอกอันแบบว่าเพิ่นเกี่ยวเพิ่นเกี่ยวเขาเพิ่นเมื่อเอา
นั่นคือ แม่ทอดไว้นะเพิ่นเพิ่นความโตไปเลย
ผู้เอื้อยนะย่านผู้เอื้อยนะย่านอยู่นำเลยว่าซั่น
ตกลงหด แปด กินคลุกคลุกลงไปแต่เพิ่นบ่ได้หาย เพิ่นฮู้ตั้งแต่เพิ่นเกิดนะ
พอมาฮอดนี่ก็สมมาพาควรเลยพี่น้องบ่าวขวัญก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้
อืม สมควรพี่น้องเอ้ยสิไปเกี่ยวเขาก็บ่ไป
จะได้กับพ่อกันโอกาสหน้าพี่น้องสบายดี